หน่อไม้ฝรั่งของเราติดลูกเต็มเลยเนี่ย ออกดอกแล้วก็ติดลูกเยอะเลย นี่ แต่วันนี้เราจะมาเก็บไอ้เมล็ดที่มันสุกละ ที่มันเป็นสีแดงๆ จะลองเอาไปเพาะดู โหระพาเราก็งามงาม แต่ไม่มีเมนูอะไรที่จะทำ ช่วงนี้ขี้เกียจทำกับข้าวมาก นี่เราจะพามาเก็บเมล็ดหน่อไม้ฝรั่ง นี่ มันอีกเม็ดหนึ่งมันอีกลูกหนึ่งไม่รู้มันร่วงไปตรงไหน มาช้าไปเมื่อวานไม่ได้ขึ้นมา เพราะเมื่อวานไปทำธุระ เลยไม่ได้ขึ้นมาดูผักเลย และนี่อีกสองเม็ด เราจะลองเอาไปเพาะดู นี่ได้ทั้งหมดสี่ลูก มีอีกลูกหนึ่งเราเก็บไปก่อนหน้านั้นนะอันนี้ก็ แต่ว่าขี้เกียจตัด มันเยอะเกิน กลัวกินไม่หมดเลยไม่ตัดดีกว่าวันที่ปล่อยมัน ให้มันโตเป็นต้นไป เยอะเกิน ประชด <laughs> นี่ อันนี้ก็ใช่ แต่ก็ไม่ตัดปล่อยไป